มีคนสงสัยนะครับว่า TOYOTA YARIS ATIV ระหว่างตัวเครื่องยนต์ธรรมดากับเครื่องยนต์ไฮบริดแตกต่างกันอย่างไรที่แน่ๆเลยนะครับกระจังหน้าไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนและด้านท้ายมีสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นรถไฮบริดและที่สำคัญเครื่องยนต์ไม่เหมือนกันทั้งขนาดและรูปแบบของเสถียรภาพ TOYOTA YARIS ATIV ตัวเดิมที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี มีขนาดแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีและมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร แต่สำหรับ TOYOTA YARIS ATIV ตัวใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาดความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มี เก้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่เครื่องยนต์หมุน สี่พัน ถึง สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที หากแต่ TOYOTA YARIS ATIV ตัวใหม่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดจึงมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนโดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนให้กำลัง แปดสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เมื่อรวมกันแล้วทำให้ TOYOTA YARIS ATIV มีความร้อนแรงอย่างลงตัวเพราะนอกจากการออกตัวแล้วอัตราการเร่งแซงค่อนข้างดีแถมประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพียง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเกียร์ถ่ายทอดกำลังของ TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง ลิตร จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ไอ ในขณะที่ TOYOTA YARIS ATIV Hybrid หนึ่งจุดห้า ลิตร จะใช้เกียร์ อี ซี วี ที ซึ่งตอบสนองได้รวดเร็วกว่า ส่วนช่วงล่างเหมือนกันแต่บางคนมองว่าเครื่องตัวใหม่ใหญ่ขึ้นย่อมต้องเสริมช่วงล่างเพราะน้ำหนักเครื่องมากขึ้นแต่ความเป็นจริงแล้วปริมาตรของเครื่องยนต์ใกล้เคียงกันแทบไม่มีความแตกต่างเลยแต่ที่สำคัญกว่าคือ YARIS ATIV ตัวเดิมใช้ดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังในขณะที่ ATIV Hybrid ใช้ระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อส่วนล้อแม็กก็แตกต่างกันเพราะเจ้าเครื่องยนต์ธรรมดาใช้ล้อ สิบหก นิ้วส่วน ATIV Hybrid ใช้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วส่วนพวงมาลัย Power ไฟฟ้า อี พี เอส นั้นเหมือนกันและก็ไฟหน้า แอล อี ดี เหมือนกันเพียงแต่ชุดแต่ง GR Sport จะมีอยู่ในตัว Hybrid เท่านั้น TOYOTA YARIS ATIV Hybrid GR Sport ขนาดตัวรถยาวและใหญ่กว่าตัวเดิมเล็กน้อยส่วนโหมดการขับขี่มี สาม รูปแบบคือ Eco Normal และ Power อย่างไรก็ตามภายในห้องโดยสารมี Ambient Light ปรับเฉดสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสี และหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายกับแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบ Wireless Charger ไม่ต้องใช้สายชาร์จให้เกะกะยุ่งยากวุ่นวาย โดย TOYOTA ยังคงจำหน่าย YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรตัวเดิมอยู่ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเริ่มต้นที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงตัวท็อป Premium Luxury หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนจะมาเป็น YARIS ATIV เครื่องยนต์ไฮบริดที่มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นคือรุ่น เอช อี วี Premium เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ราคาช่วงแนะนำขณะนี้เหลือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ เอช อี วี GR Sport ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแนะนำเหลือ เจ็ดแส แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และยังคงราคานี้ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้น คงต้องรอดูกระแสความนิยมหลังจากที่ TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรก่อนหน้านี้ทำสถิติ back order ยาวนานที่สุดมาแล้ว ถึงคราวนี้ตัวไฮบริดกระแสตอบรับจากนี้จะเป็นอย่างไร น่าจะปรากฏชัดเจนในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้